วัดพระธาตุจอมทองที่อำเภอเมืองพะเยา มีพระธาตุจอมทองเป็นเจดีย์ทรงล้านนาสูง 30 เมตร ตั้งอยู่บนฐานซ้อนกัน 3 ชั้น เพื่อรองรับองค์ระฆัง ส่วนยอดสุดเป็นฉัตรสีทอง รอบฐานล่างมีแผ่นโลหะดุลลาย 12 นักษัตรและลายไทยที่งดงามยิ่ง
มาถึงเมืองพะเยาสิ่งแรกก็คือการนมัสการพระธาตุจอมทอง ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยา และบริเวณของพระธาตุจอมทองนั้นยังสามารถมองเห็นกว้านพะเยาได้
ตามตำนานเล่ากันว่า พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่เมืองภูกามยาว ประทับแรมบนดอยตั้งอยู่ฝั่งหนองเอี้ยงทางทิศเหนือ พระองค์ได้มอบพระเกศธาตุองค์หนึ่งเพื่อนำไปประดิษฐานไว้ในถ้ำบนดอยนั้น ตำนานเรื่องเล่าพระพุทธเจ้าเสด็จ ที่เมืองงาม นามพะเยา